ฝ่าเท้าก็เดินจะไม่ได้แล้วค่ะมันตึง
เป็นไรนะ
ปวดตั้งแต่ช่วงนี้ค่ะเป็นมาปีกว่าแล้วค่ะหาหมอ
ไม่สบายเหรอ ขออนุญาตลงลงโซเชียลเป็นวิทยาทานหน่อยนะ เป็นปวดตรงไหนชี้จุดปวดไหน
ปวดตึงมันตึงตั้งแต่คอลงมาทั้งสองข้างเป็นทั้งตัวเลยค่ะคุณหมอ
ปวดตรงนี้อืม โอเคโอเค อ่ะ
มือกำก็จะไม่ได้
ทำให้นะ
ไปหาหมอเขาก็บอกเป็นหมอนทอง
ทำบุญที่วัดทั้งสองร้อยนะ เดินดูที่โล่งไหม หายยัง โล่งไหม หายแล้วไม่มีอะไรแล้ว เป่าให้หมดแล้ว ผีออกไปหมดแล้ว
ใส่
ออกไปหมดแล้ว เป่าให้แล้ว ดูสิ ยกมือโล่งไหม ดีแล้วเนาะ ก็ไปทำบุญก่อนสองร้อยเนาะ ดีแล้วออกไปหมดแล้วนะ ลองเดินดูดิ ยกใหม่
ฝ่าเท้านี่ก็เดินใส่รองเท้าคัชชูไม่ได้เลยค่ะมันหนักมันกลม
อ่ะลองเดินลองเดินดู นะ ปลอแล้ว ดีนะ ทำบุญนะ อย่าลืมไปทำบุญนะ
ค่ะแต่ก็ยัง
ที่วัดไหนก็ได้นะ
ยังตึงยังเจ็บฝ่าเท้าอยู่
ไหนอ่ะ
ตึงตึงตึงเหมือนมันเจ็บ
หามา
ทั้งสองข้าง
มีอะไรกัน ก๊อบ ก๊อบ เอาหายแล้ว เดินดูสิ
นั่งได้ค่ะอาจารย์นั่งได้
นั่งอ่ะ นั่งดู นั่งดู นั่งเลย นั่ง เออ นะ นั่งได้แล้ว ลุก
ตึงตึง
ตึงไม่เป็นไร ตึงไม่ ตึงไม่เจ็บไม่เป็นไร ตึงก็ออกกำลังกาย อ่ะ นั่งใหม่ อ่ะ ลุกขึ้น เป็นไง ใส่รองเท้าเดินดู ไม่ต้องใส่หรอก ไม่ต้องใส่ก็ได้เดินไป เดิน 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 เดินกลับมา เป็นไง โล่งไหม
รู้สึกโล่งขึ้นดี
รู้สึกโล่งขึ้นนะ ไปทำบุญนะ
แล้วก็ยังยังไม่หาย
เป็นมันจะแป๊บเดียวได้ไงอ่ะ มันโล่งขึ้นพอแล้ว ไปทำบุญใช่ไหม ลองวิ่งให้ดูหน่อยนะ เอาวิ่งดูวิ่ง
ดูอาจารย์ทุกวันเลยอยากมา
เอาวิ่ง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  วิ่ง เออ วิ่งแล้วดิเห็นไหม วิ่ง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 ไหม อ่า เป็นไง วิ่งอีก อ้าว อีกสักรอบนึงอ่ะ อืม มันเดินไว <laughs> เดินปลอเลย นะ ดีขึ้นไหม
เวลานั่งนานๆนะโล่งขึ้นแต่ตึง
อ้าวนั่งนั่งนั่ง
ตึง
เอานั่ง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 
ตึงเป็นอย่างมากค่ะทรมานมาเป็นปีกว่าแล้วค่ะ
นั่ง ดีแล้ว มันโล่งแล้ว อ่า ลุก ลุกวุบเลย นี่ เป็นไง คล่องเหมือนเดิมไหม ดีขึ้นเอ้าโชคดีทำบุญนะโชคดีนะดูดูมากี่วันแล้วเนี่ยดูมากี่วันแล้ว
หลายวันนะคะ
ดูผมมาหลายวันแล้ว
หลายเดือนพยายามเข้าขออยากได้เบอร์โทรอะค่ะพยายามเข้าหาแอดมินแอดมินก็เข้าไม่ได้สักทีอะค่ะ
อ๋อ เออเออโอเคไม่เป็นไร
อยากมาหาอาจารย์นะคะ
เออโชคดีนะหายไวๆนะ
ไปบ้านก็ไม่มีใครพาไป
หายไวๆนะ แข็งแรงแล้วโชคดี